สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ ทางช่อง อัลติส วีออส รถมือสองนะครับ เป็นช่องที่รวบรวมรถ อัลติส วีออส ทุกเจนทุกรุ่นย่อยอยู่ในช่องนี้แล้วนะครับ แล้ววันนี้เรายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับสำนักงานใหญ่ของเราเหมือนเดิมเช่นเคย ใครที่อยากดูรถเข้าใหม่ต้องมาดูได้ที่สาขานี้และติดตามได้ที่ช่องนี้เลย วันนี้ผมมี Altis หนึ่งจุดหก จี ครับ เครื่องยนต์เบนซินไม่เคยติดแก๊สมาด้วย ได้เข้ามาเป็นรถปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เท่ากับว่าคันนี้อายุรถแค่ประมาณ ห้า ปีเท่านั้นเอง มาพร้อมเลขไมล์แสนนิดๆ ได้มาเป็นสีขาว super white สีสวยมาก ไมล์แท้ประวัติศูนย์และได้เลขป้ายทะเบียนนี้ไปเลย หนึ่งแปดห้า ครับกทมนะครับ ใครที่หารุ่นนี้มือสองไว้ใช้งาน ตอนนี้เรามีเข้ามาเพิ่มเติมหลายรุ่นเลย แต่คันนี้ที่ผมนำมาให้ดูเพราะว่าเลขไมล์ไม่เยอะได้สีขาว และเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้ถ้าเราจัดไฟแนนซ์นะ ผมแจ้งไว้ก่อนเบื้องต้น ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพัน เศษ แปดพันหนึ่ง แปดพันสอง ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ จด ยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่กรุงเทพต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์วิ่งหาวิ่งเซ็นนะครับ สนใจก็ยกหูยกสายโทรหาผมได้เลยนะ โอ๊ตเพชรยนต์ ศูนย์เก้าแปด สี่สี่หก ห้าสองสองสอง นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ใช้รถเยอะนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้สำหรับ อัลติส นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย เครื่องยนต์อึดถึกทนนะครับ ติดแก๊สได้นะครับ maintenance ง่ายไม่ยุ่งยาก ช่างไทยมีประสบการณ์ในเรื่องของการ maintenance อัลติส เยอะแน่นอนนะ ในในโลกนี้ผมว่า อัลติส ในบ้านเราเนี่ยช่างไทยเนี่ยแค่ฟังเสียงก็รู้เลยว่ารถเป็นยังไง นั่นหมายความว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเรื่องการซ่อมดูแล maintenance ใครที่จะหารถใช้งาน หรือใครที่เป็นเซลล์ทำอาชีพเซลล์ต้องการรถที่แบบดูแล maintenance ง่าย ไม่ซับซ้อนมากจนเกินไป และการ maintenance ต่ำนะครับ ราคาไม่แรงผมแนะนำ อัลติส เลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันว่า อัลติส คันนี้สภาพแรกเข้ามาเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆ คันนี้มาพร้อมยางปี ยี่สิบสี่ ดันลอป แม็ก สิบหก ดิสเบรกสี่ล้อ ไฟหลุมโปรเจคเตอร์เลนด้านหน้า เบาะหนังสีดำนะครับ ใครที่ชอบโทนแบบนี้ติดตามให้จบเลยตลอด สิบ นาทีนี้ เดี๋ยวได้เห็นสภาพแบบเต็มๆของคันนี้นะฮะ อ่ะมาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ ไฟหน้าเป็นอย่างที่ผมบอกไปเป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็คันนี้เหมือนเขาจะไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาด้วยจากทางเจ้าของเดิมนะครับ ด้านหน้าสวยเดิมครับ รถคือไม่มีการชนเฉี่ยวชนอะไรหนักๆเข้ามานะ สภาพด้านหน้า ซ้ายขวาไม่มีการเฉี่ยวชนหนักเข้ามานะครับ แก้มด้านหน้าแก้มด้านซ้าย แม็ก สิบหก ยางปี ยี่สิบสี่ ของดันลอปนะ อันนี้ได้ยางของดันลอปมาเลยนะครับ ขนาดยางจะเป็น สองศูนย์ห้าห้าห้า นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพสวยนะ นี่ผมให้ดูเลยนะ ยางกระจกบานหน้า ยังคงเป็น part เดิมโรงงานนะครับ มีคำว่าโตโยต้าแล้วก็ภาษีถึงตุลาปี หกเก้า นี่ต่อให้แล้วเรียบร้อยเสร็จสรรพ หลังคาไม่มีบุบด้วยนะ ไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้ม แล้วก็ใส่คิ้วกันสาดให้ครบ รวมไปถึงกระจกมองข้างมาพร้อมตัวไฟเลี้ยว แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมนะครับ เนี่ยให้ดูเลย นะเดี๋ยวรถมันต้องปรับสภาพนะครับเดี๋ยวคันนี้ต้องปรับสภาพอีกอันนี้รถยังไม่ได้ทำอะไรเลย สีสวยนะ โอเคเลยสีขาว ใครอยากได้รถแบบเดิมๆนะเนี่ยเดิมหมดเลยกระจก part เดิมนะครับบานหน้าบานหลัง part เดิมไม่เคยติดแก๊สนะครับหรือถ้าใครที่มีรายได้อยู่ประมาณสักสองหมื่นนะผมตีไปอยู่ประมาณสักหมื่นแปดถึงสองหมื่นมีเครดิตหักประกันสังคมนะครับจบคนนี้ได้เลยจบคันนี้ได้เลยนะคันนี้ราคาอยู่สี่หกเก้าผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันหนึ่ง แปดพันสอง เท่านั้นเองนะครับเสียงอาจดังหน่อยนะเขายังทำงานไม่เสร็จสักทีนะที่นี่นะครับนะเขาขัดพื้นอยู่นะครับแล้วยังไงฝากติดตามก่อนนะครับสี่หกเก้านะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเอ่อ แปดพันหนึ่ง แปดพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะ Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับอ่ะมาดูกันต่อ อันนี้ป้ายทะเบียนได้เลขป้ายนี้ไปนะครับมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับก็จะเป็นของเดิมหมดเลยนะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดโลโก้ตัวรุ่นนะครับจะเป็นตัวนูนหมดเลยนะแบบนี้เลยนะครับจะเป็นตัวนูนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเก็บงานปรับสภาพเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้รถยังไม่สมบูรณ์แต่ว่ารถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักมาอยู่แล้วและที่สำคัญมีเล่มพร้อมโอนนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นของช่างติดฟิล์มแน่นอนนะครับด้านท้ายกว้างนะครับลึกนะครับก็ใส่จุของได้เยอะพอสมควรนะครับใครที่จะขนของเนาะแล้วก็สภาพตัวโครงสร้าง เม็ดอาร์คอะไรต่างๆเดิมหมดนะครับโครงสร้าง ของตัวฝากระโปรงฝากระโปรงชิ้นนี้ไม่เคยเปลี่ยนนะ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับ จะมีคราบลงคราบเลอะอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันต้องทำความสะอาดกันอีกทีนึง นะครับอันนี้รถมันยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์นะครับแต่ว่าสามารถนัดดูรถได้ก่อนเลยถ้าใครสนใจคันนี้นะยกหูโทรหาผมได้เลยนะครับโอ๊ตเพชรยนต์ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับนี่คันนี้มีระบบเอ่อ alarm auto ให้ด้วยนะครับแล้วก็กุญแจแบบ keyless นะครับเป็นระบบแจ้งเตือนการขโมยนั่นเองทีนี้มาดูภายในกันก่อน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนี่เลขไมล์แสนสาม เลขไมล์แสนสามไมล์แท้ นะครับตัวพวงมาลัยถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะ ถือว่าโอเค นะครับ มีนิดหน่อยเดี๋ยวปรับสภาพให้ นะครับแล้วก็ไม่มีไฟ engine โชว์อะไรพวกนี้ถือว่าสมบูรณ์นะโอเคได้ระบบ Push Start Engine มาให้สะดวกสบายครับกุญแจพกกับตัวไม่ต้องหยิบกุญแจมาไขนะตัวรุ่นนี้ เครื่องเล่นวิทยุพร้อมนะครับเครื่องเล่นวิทยุพร้อมแอร์ออโต้แอร์เย็นมาก นะครับคันนี้มีแอร์ตอนหน้าแล้วก็แอร์ตอนหลังด้วยนะสำหรับอัลติสโฉมนี้นะครับแล้วก็คอนโซลเนี่ยเขาจะบุเป็น soft touch หมดเลยเป็นบุหนังบุนุ่มแบบนี้ soft touch หมดเลยนะเห็นไหม นะครับนี่แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้ด้วยติดรถไปเลยนะครับให้ติดรถไปเลยนะครับส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับนี้ได้เกียร์ ซี วี ที แล้วก็เบรกมือเป็นแบบดึงธรรมดา นะครับ กุญแจหน้าตากุญแจเป็น keyless แบบนี้มีมาให้สองดอกนะครับไม่ต้องกังวลว่าไม่มีกุญแจสำรองมาให้นะมีกุญแจสำรองมาให้เรียบร้อยนะครับ สำเนาเล่มรถมีไหมอ่านี่มีสำเนาเล่มรถมาด้วย ติดกาวนิดนึงโอเค อันนี้รถเพิ่งเข้าร้านปียี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแรงม้ารถของซูมิโตโมมิตซุยนะครับก็บริษัทนี้เชื่อถือได้นะเรื่องการใช้รถนะครับดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับเท่าที่เช็คมาเรื่อยๆนะครับก็คือสภาพดีมาก นะและประวัติรถดีแต่ละคันนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้ นะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยแผงข้างด้านในก็จะเป็นสีดำแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ ให้ดูต่อนะครับดูแผงข้างด้านใน แดชบอร์ดระบบ central lock กระจกนี้เปิดปิดออโต้ทุกบานด้วยนะครับเปิดปิดออโต้กันทุกบาน นะครับ โครงสร้างโครงสร้างเดิมครับโครงสร้างตัวรถเดิมชายบอดี้ด้านข้างเดิม ตัวเบาะแรงต่างเดิมหมด นะ อันนี้รถไม่มีเฉี่ยวชนหนักมานะครับอันนี้คือการันตีอยู่แล้วเรามีตรวจรถเดี๋ยวคันนี้จะมีการแจ้งตรวจรถเพิ่มเติมให้ นะครับรถไม่มีเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไม้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คที่เห็นนี่คือเม็ดอาร์คเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนเปลือกนอกมานะครับกรณีที่เปลี่ยนเปลือกนอกหรือคือหรือก็คือการที่รถมันอุบัติเหตุหนักมาแน่นอน นะ นี่นะครับ มีแอร์ด้านหลังแอร์แบ็กเจ็ดใบเบาะหนังนะครับมี ISOFIX วางคาร์ซีทได้หมดเลยนะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับแล้วก็นี่ประตูมีตัวล็อกเด็กล็อกนิรภัยกระจกแรงต่างของเดิมหมดเลย นะครับ อันนี้คือเป็นรถที่เราคัดเกรดนะครับพวกตัวสภาพตัวรถอุปกรณ์ตัวรถอะไรต่างๆมันก็จะเน้นเดิม นะครับเบอร์ติดต่อผมโอ๊ตเพชรยนต์นะผมย้ำเบอร์อีกรอบหนึ่งนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง สอง สองนะครับ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด เบอร์นี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับจำเลขป้ายแคปหน้าจอและทักหาผมนะสี่หกเก้าผ่อน แปดพันหนึ่ง แปดพันสอง สำหรับคันนี้ นะครับ อ่ะมาดูกันต่อ นะครับ ตัวเบาะนะครับคอนโซลฝั่งด้านหน้าซ้ายนะครับ เดี๋ยวพวกนี้ต้องไปล้างทำความสะอาดต้องไปเช็ดต้องไปฟอกหนังให้นะครับอันนี้รถยังไม่เรียบร้อยดี เดี๋ยวผมดึงเม็ดอาร์คตรงนี้ออกมาดูนิดนึง เอาละครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเม็ดอาร์คเนี่ยยังคงสภาพสวยสมบูรณ์นะ ไม่มีการเปลี่ยนเปลือกนอกมา ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยโครงสร้างเสาบียังคงสภาพเดิมนะครับแผ่นเพจตัวรถปี สองพันยี่สิบ ปลายปีนะครับโครงสร้างหูหิ้วประตูของเดิม แล้วก็ด้านหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยโอเคเหมือนเดิมหมดนะครับ กระจก part เดิมอย่างที่ผมให้ดูไปกระจก part เดิมหมดอ่านะครับคันนี้ก็ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ขอมีรายได้ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น มีเครดิตอายุงานเกินปีในส่วนของตัวพนักงานบริษัทหรือข้าราชการเจ้าของธุรกิจก็เปิดมาเกินปีเดิน statement นะครับค้าขายออกได้ปกติประเมินรายได้ตามจริง คันนี้ฟรีดาวน์ถ้ามีเครดิตผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่ง แปดพันสอง เท่านั้นเองถือว่าไม่แพงนะครับรายได้ขั้นต่ำเช่าซื้อคันนี้ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปนะครับออกรถได้เลยนะครับสนใจโทรครับศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ติดต่อเข้ามาได้เลยนะรถจอดอยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำหรับคันนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยสต็อกเราเยอะอัลติสนะครับอันนี้เป็นคันล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะฮะอาทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องเดี๋ยวมาดูว่าสภาพเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับวันนี้ผมก็จะเปิดฝากระโปรงให้ดูหมดเลยนะครับว่าสภาพแรกเข้ามาเป็นยังไงนะครับมาที่เครื่องยนต์ก่อนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าสำหรับคันนี้นะสี่สูบเบนซินล้วนแล้วไม่เคยติดแก๊สมาด้วยนะครับในส่วนของตัวระบบทำความเย็นนะจะเห็นเป็นไอน้ำขึ้นแบบนี้อันนี้คือทำความเย็นปกติไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับใครที่อาจจะกังวลนะครับแอร์ปกติครับถ้ามาแบบนี้นะครับสายพานหน้าเครื่องทำงานปกติเช่นกันและรวมไปถึงตัวพัดลม นะพัดลมหม้อน้ำพัดลมหน้าเครื่องนี่ทำงานปกติเลย นะอ่านะครับแล้วก็พวกเอ่อ แท้ง coolant ตัวท่อยางอะไรต่างๆนะครับในห้องเครื่องเนี่ยยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวเช็คไฟให้ทีหนึ่งนะอันนี้ดูเหมือนน่าจะเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนี่เองนะน่าจะเพิ่งเปลี่ยนนะครับ กล่องกรองอากาศนะครับกล่องฟิวส์กล่องรีเลย์สภาพสมบูรณ์และตัวคานด้านหน้าจะมีแผ่นปิดคานหน้าแบบนี้นะครับกิ๊บล็อกเนี่ยจะต้องติดอยู่ครบทุกตัวแบบนี้นะ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวหัวน็อต หัวน็อตฝากระโปรงนะครับอาจจะมองยากนิดนึงนะ แต่ของเดิมโครงสร้างเดิม นะครับคานด้านหน้าอันนี้เดิมหมดเลยคานหน้า นะครับไม่มีการเฉี่ยวชนหนักๆนะครับ ตัวคานด้านหน้า รวมถึงตัวคานซับแรงด้านในด้วยนะแล้วก็วิธีสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือเบ้าซุ้มโช้คนะครับพวกซีลพวกนี้มันจะเดิมจากโรงงานหมดเลยเห็นไหม รูน็อตมันจะกลมนะครับเม็ดอาร์คมันจะกลมแล้วก็คมมองเห็นชัดเจนส่วนฝากระโปรงชิ้นเนี้ยก็จะเป็นชิ้นเดิมที่มาจากโรงงานเพราะดูจากตัวซีล chiller นะครับแล้วก็ตัว label ติดอยู่ครบรูน็อตรูกลมเดิมเหมือนกันนะ จะมีคำว่าโตโยต้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคราบคราบเลอะอะไรต่างๆพวกนี้เดี๋ยวจะต้องล้างอีกทีหนึ่งคันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับใครที่จะนัดดูรถคันนี้ก็นัดเข้ามาก่อนได้นะครับสีขาวนะมีเหลืออยู่ไม่กี่คันได้รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ไม่เคยติดแก๊สราคาดี สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถ้าจัดไฟแนนซ์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย แปดพันสองร้อย บาทใครที่มีรายได้นะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยจัดยอดเต็มครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสำหรับคันนี้สนใจยกหูโทรหาผมได้เลยครับโอ๊ตเพชรยนต์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับเบอร์นี้ติดต่อได้โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านแอดมินนะเข้ามาก็โทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ตอนนี้นะครับถึงวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้เท่านั้นเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับมีโปรโมชั่นนะครับฟรีโอน ห้าพัน บาทนะครับรวมถึงตัวในส่วนของตัวประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยเรามีแถมให้ด้วยนะแล้วก็บริการฉุกเฉินแล้วก็โปรโมชั่นอีกมากมายยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้รถยังว่างใครหาอยู่รีบตัดสินใจก่อนรถติดจองสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ